ไม่ได้ มันบอกว่ายังไงมานี่มานี่หน่อย
อืม
มานี่หน่อยบอกว่ายังไงไม่ให้เข้าตู้บอกว่ายังไงไม่ให้เข้าตู้ มานี่ใช่
เดี๋ยวแม่ปิดแอร์ให้แล้วมันไม่หนาวแล้วนะ
มันไม่หนาวแล้วบอกว่ายังไง เดี๋ยวพ่อตีนะตีแล้วไม่ให้เข้าตู้บอกว่ายังไง
เอามาบอกเฮงหน่อย
บอกว่ายังไง
อย่าเข้าไปนอนในตู้อีก
อย่าเข้าไปนอนในตู้อีก
ปิดแอร์ให้พี่ปิดแอร์ให้แล้วนะ
เดี๋ยว พี่ ตีปัว เดี๋ยวปัว
ไม่ตีเดี๋ยวพี่ปิดแอร์แล้วเปิดพัดลมเอา
เปิดพัดลมเอา
อืมไม่หนาวแล้ว มันไม่หนาวแล้ว
ไม่หนาวแล้วบอกว่ายังไง ขอมือ ดูสิ ดู
อืม
อย่าเข้าไปในตู้อีกนะฟังพี่ก่อน ฟังพี่ก่อน
อืม น้องฟังแล้วนะ ฟังแล้วนะ
ไหนบอกว่ายังไง อย่าเข้าไปในตู้ ออกมาเดี๋ยวนี้มันกล้าช้ำบายโกนไม่ได้พ่อบอกว่ายังไงพ่อ บอกว่า ให้เข้าไปในตู้ไม่ได้พ่อบอกว่าแล้ว
อืม
โนโนโน
เข้าใจแล้วเห็นไหมเฮงเฮงสำนึกแล้วน่ะ
เฮงสำนึกแล้ว บอกว่ายังไงไป ออกลูกแล้วแต่แค่บอกว่ายังไงแล้วพี่ตีปัวเลยนะพี่ตีปัว ปัว
โอเค เฮงเข้าใจแล้วเฮงไม่เข้าตู้แล้วไปนอนตรงนั้น
ปัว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 เลยนะ
เฮงไม่เปิดตู้แล้ว
เฮงอย่าเปิดตู้อีกนะ